สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยกับครัวอิ่มอร่อย Channel นะคะ วันนี้ครัวอิ่มอร่อย Channel จะชวนเพื่อนๆและพาเพื่อนๆมาดองมะขามป้อมด้วยน้ำตาลทรายแดงเก็บไว้กินนานๆกันนะคะเพื่อนๆรับรองว่าดองออกมามะขามป้อมของเราจะมีรสชาติกรอบอร่อยแน่นอนเลยนะคะอย่ารอช้าเลยนะคะเรามาลงมือทำไปพร้อมกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเรามะขามป้อมมาล้างน้ำก่อนนะคะ เราจะล้างเศษฝุ่นเศษผงสิ่งสกปรกที่เกาะตามผิวมะขามป้อมออกก่อนนะคะ ลูกไหนที่แตกหรือว่ามีรอยตำหนิเราเก็บออกเลยนะคะ พอเราล้างออกมาแล้วเราก็ใช้ผ้าสะอาดนะคะซับน้ำออกให้หมดเลยนะคะให้แห้งค่ะ เราจะตั้งน้ำร้อนไว้ล้างโถนะคะโถที่เราใช้ดองมะขามป้อมนะคะอุปกรณ์ที่เราจะใช้ดองอ่ะเราจะต้องล้างด้วยน้ำร้อนทุกอย่างนะคะถ้าเราไม่ล้างน้ำร้อนของเราจะเสียนะคะ เราลงล้างเลยค่ะ เราล้างเลยนะคะลวกเลย เราน้ำร้อนเทราดลวกเลยนะคะ โหลพอเราล้างน้ำร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาเช็ดให้แห้งนะคะ พอเราเช็ดน้ำแห้งสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วเรามะขามป้อมแล้วที่เราเช็ดไว้ใส่ลงไปนะคะ แล้วเราใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปเลยค่ะ ใส่ให้ท่วมเลยนะคะ
มะขามป้อมของเราก็ดองเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆปิดฝาให้สนิทนะคะเราเก็บไว้ภายในอุณหภูมิห้องนะคะสามารถเก็บได้ สามถึงหก เดือนนะคะเดือนกว่าๆก็กินได้แล้วนะคะเวลาตักกินพยายามใช้ช้อนที่สะอาดตักลงไปนะคะอย่าใช้มือหยิบนะคะเพราะจะทำให้ข้างในที่ยังไม่ได้กินจะเกิดเชื้อราจะเสียหมดทั้งโหลนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำกินกันดูนะคะถ้ายังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกให้ด้วยนะคะและถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะคลิปนี้วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ